หลังจากที่เราทำมังคุดมาประมาณ30 ปีเราเคยเห็นมังคุดใบอ่อนออกดอกไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีเพิ่งจะมาใช้เกษตรขั้นเทพแค่ไม่ถึงเดือนเต็มเห็นใบอ่อนออกดอกได้มีความรู้สึกเป็นยังไงครับ
ใช่ ก็ดีใจอ่ะพอที่บอกแนะนำมาว่าคอยาวมันยากอ่ะจริงๆแล้วพอไปดูข้อสั้นๆอย่างเงี้ยข้อสั้นๆเงี้ยออกดี
เนี่ยทำไมข้อสั้นออกดอกไหมนี่ ครับ
ผลอย่างปีที่แล้วที่ผ่านมาไม่ได้ผลเลยอย่างเงี้ย
ครับ
เราลองเปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์เขาดูเพราะถ้าเรายังไม่ลองมันไม่รู้หรอก
ใช่ต้องลองด้วยตัวเอง
ลองก่อนถ้ามันไม่ดีปุ๊บเราก็หยุดถ้ามันดีเราก็ใช้ไปเรื่อยๆไง
ครับ
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ บนแผ่นดินไทยทั่วแคว้นแดนนี้ จะปลูกอะไรก็อยากให้พืชงามดีเลือกเกษตรอินทรีย์ชีวิตปลอดภัยกำไรสวย
อ๋อถึงแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่สวนพี่อำไพร นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอมะขามหมู่ที่1ตำบลสมันนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านพญาบนนะครับอยู่สวนพี่อำไพเห็นไหมว่าที่เราพูดในรายการว่าข้อมันสั้นน่ะ
เนี่ยมันเริ่มนี่ ฉมัน บ้านพญาบน
พี่
เราสังเกตดูมันไปออกที่ข้อสั้นๆซะมาก
ข้อสั้นเห็นไหมเนี่ยข้อสั้นเนี่ย
ข้อยาวกลับยาก
ข้อยาวมันไม่มีไส้ในดอกอย่างที่เราคุยทางโทรศัพท์กันตลอด
แต่ตอนนี้มันเริ่มตามมาอย่างเงี้ยทุกต้นแล้วนะ
ใช่ครับเพราะว่าอากาศมันกลับมาอีกแล้วสั้นๆเนี่ยออกหมดแล้วเนี่ยครับอันนี้สั้นมาก
เนี่ยเห็นไหม มาหมดแล้วสั้นๆเนี่ย
เนี่ยพอสั้นปุ๊บมันก็จะออกดอกง่ายๆแบบนี้นะครับ
สั้น
พี่ทำมังคุดมากี่ปี
ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้ว
รุ่นพ่อรุ่นแม่เราก็ตีว่า
30-40 ปี
30-40 ปีแล้วเคยเจอใบอ่อนออกดอกไหมมังคุด
ไม่เคยเห็นก็ยังว่าอ่อนอย่างที่บอกไว้ว่าอ่อนก็ออกได้ไง
ครับเราจะไปทางไหนต่อ
เราไปสวนกลาง
ส่วนกลาง
แปลงกลาง
ลดทุนคือทางเลือกของพี่น้องขอแนะนำให้ทดลองเกษตรขั้นเทพเป็นตัวช่วย
ดอกกำลังบานเลยข้อมันสั้นดอกบานแล้วนี่
ถ้ามันข้อสั้นๆสังเกตดู
ต้นสูงมากเลยต้องเหยียบรถเลยนะครับท่านผู้ชมดู <laughs> นี่เห็นไหม
ต้องสังเกตดูข้อสั้น พอที่บอกแนะนำมาว่าข้อยาวมันยากอ่ะจริงๆแล้วพอไปดูข้อสั้นๆอย่างเงี้ยข้อสั้นๆเงี้ยออกดี
เนี่ยเห็นไหม ข้อสั้นออกดอกไหมนี่ ครับอันนี้เราอยู่หมู่1 ตำบล
เนี่ยนะ ข้อสั้นๆ ฉมัน
สมัน อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับมังคุด
ใช้ระยะเวลาสั้นๆ
นะครับอยากให้พี่น้องเกษตรกรนะครับตั้งใจทำนะครับรดน้ำปกติแล้วก็ฉีดต่อเนื่องนะครับดูนะครับก็ได้ผลผลิตถามว่าเร็วไหมเร็วนะครับแต่อยากให้ได้มากกว่านี้วันนี้อากาศมาวันนี้อากาศเย็นเนาะพี่จะพาผมไปทางไหนอีก
เนี่ยแปลงนี่แหละ
โอเค
อ่อนก็ออกอ่ะเราชอบใจตรงที่ว่าอ่อนก็ออกอ่ะ ที่บอกไว้ในนั้นนะที่บอกว่าไม่ต้องกลัวอ่อนก็ออกอ่ะ
ออกจริงไหม
จริงเพราะว่ามันเรา ใช้ไปแล้วอ่อนมันก็ออก
ว่าโอเคเลยนะ
ก็ถ้าเป็นปีที่แล้วป่านนี้ยังไม่ออกเลยนะ
ครับ
ปีถ้าเดือนเดียวอ่ะ
เนี่ยแค่เดือนเดียวเมื่อตีว่ายังไม่จบเดือนเลยใช้ได้ประมาณ 2-3 รอบ
พอสั่งเดือนชุดแรกอ่ะสั่งชุดแรกลงมือพ่น ประมาณอาทิตย์กว่าหรือ2 อาทิตย์เต็มที่มันเริ่มมีอาการออกให้เห็นผิดปกติ
ที่มันออกเร็วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าข้อตรงนี้ของพี่เขาอะมันสั้นอยู่แล้วบางคนบอกว่าฉันก็ฉีด2 รอบ 3 รอบ ไม่เห็นออกเนี่ยข้อตรงนี้ของพี่เขามันสั้นอยู่แล้วคราวนี้เขามาฉีดปุ๊บมันก็เลยเร็ว พี่มายืนกับผมเดี๋ยวเขาห้าว่าผมไปแอบถ่ายส่วนไหนเข้ามาอีก
ไม่แอบเราเป็นพยานให้ได้
เป็นพยานนะเป็นเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ อันนี้ใช้2-3 เที่ยวเองนะครับเราอยู่ที่อำเภอมะขามบรรยากาศสดๆกับเกษตรขั้นเทพ
คนใช้มีตัวตนจริงไม่ต้องกลัว
นะครับไม่ต้องกลัวนะ
ไอ้ความเชื่อเก่าๆบางครั้งบางทีมันไม่ได้ผลอย่างปีที่แล้วที่ผ่านมาไม่ได้ผลเลยอย่างเงี้ย
ครับ
เราลองเปิดใจใช้ดูลองเปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์เขาดู ดีก็ใช้กันไปเรื่อยๆไม่ดีแล้วก็เพราะถ้าเรายังไม่ลองมันไม่รู้หรอก
ใช่ต้องลองด้วยตัวเอง
ลองก่อนถ้ามันไม่ดีปุ๊บเราก็หยุดถ้ามันดีเราก็ใช้ไปเรื่อยๆยังไง
ครับแล้วจากที่เราทำมังคุดมาประมาณ30 ปีเราเคยเห็นมังคุดใบอ่อนออกดอกไหม
ไม่มีหรอก
ไม่มีเพิ่งจะมาใช้เกษตรขั้นเทพแค่ไม่ถึงเดือนเต็มเห็นใบอ่อนออกดอกได้มีความรู้สึกเป็นยังไงครับ
ใช่ ก็ดีใจถ้ายังไงเราก็ต้องลองดูอ่ะ
ครับ
พอลองแล้วมันเห็นผลจริงๆเราก็โอเค
เมื่อในรายการทุกอย่างไหมใบอ่อนออกดอกได้
เหมือน ใบอ่อนก็ออกดอกได้แต่เราต้องให้น้ำปกติไปเนี่ย
ถ้า ครับ
อันนี้ของแท้
ของแท้นะครับใช้ง่ายไหมพี่
ง่ายดีด้วย
แล้วมีผลิตภัณฑ์ตัวเดียวนะที่ให้รดน้ำทำดอกมังคุดใช่ไหม
ใช่ทำรดน้ำปกติ
รดน้ำปกติคือไม่ต้องหยุดไม่ต้องกักน้ำเลยไม่ต้องจำกัดวงรดให้เต็มที่ให้เต็มสปีดเลยเห็นไหมครับก็มีผลผลิตให้อย่างที่เห็นนะครับตอนนี้ดอกบานแล้ว
เมื่อเช้าพี่สาวไปเดินดูแปลงข้างบ้านน่ะต้นไหนมันยอดอย่างเงี้ยแต่สั้นข้อสั้นนะมาทุกข้อเลย
ครับ มาทุกข้อเลยก็ถือว่าประสบความสำเร็จในขั้นแรกนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามผลงานกันอีกโอเคครับ
ใช้เกษตรขั้นเทพไง ชาวนาชาวไร่ชาวสวนชื่นบาน เกษตรขั้นเทพให้ความสำคัญ อยากให้เกษตรกรร่ำรวย